สวัสดีครับพี่น้องครับ เชือกทองคำ Channel พาพี่พาน้องมาชมควายงามวิธี เอกสยาม อนุรักษ์ควายไทยนะครับเด้อพี่น้องอยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกอีกหนึ่งฟาร์มที่เพิ่นมีควายโตดีครับ ควายโตดีควายโตงาม มื้อนี้จะมาให้พี่น้องได้ชม แล้วก็เปิดราคาให้พี่ให้น้อง ผู้ใดที่กำลังหาควายไปเขาคอกเขาฟาร์มเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ควายไทยเฮาให้เกิดเป็นควายงามและก็ควายใหญ่ได้ครับเด้อ ก่อนอื่นฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกดติดตาม ช่องเชือกทองคำ Channel เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นำเลยนะครับ เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเฮาจะมาพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นแล้วก็ เบิ่งโตควายพร้อมกับสอบถามว่าเพิ่นจะแบ่งปันพี่น้องเฮา แต่ละโตนี้ ในราคาเท่าไหร่ครับ ครับเสี่ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมเอกครับเอกสยามครับ
เอกสยามเนาะ
ครับผม
บานี่อ่าเอกสยามอนุรักษ์ควายไทยเนาะ
ครับผม
ตั้งอยู่หม่องใดครับ
ตั้งอยู่บ้านตลาดครับ
บ้านตลาด
หมู่หนึ่ง
หมู่ที่หนึ่ง
ครับตำบลยางไงครับ
ตำบลย่างใหญ่
อำเภอจังหารครับ
อำเภอจังหาร
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สองสี่ครับ
ห้าสี่สองสี่
ครับผม
มี เฟซบุ๊ก บ่ครับ
มีครับ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กกับวิทยาศักดิ์สร้อยเสนาครับ
วีรศักดิ์
สร้อยเสนาภาษาไทยครับ
สร้อยเสนาเป็นภาษาไทยเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับเดี๋ยวช่องเขาจะขึ้นให้ เทิงเบอร์โทรแล้วก็ เฟซบุ๊ก ด้วยครับพี่น้องครับสะดวกติดต่อทางไหนก็ ติดต่อเพิ่นไหนเลยครับ นี่คือเอกสยามอนุรักษ์ควายไทยครับ บัดนี้เขาจะมาชมควายเนาะ
ครับผม
เสี่ยครับตัวนี้เพิ่นชื่อว่างไหนครับ
น้องวาสนาครับ
ชื่อว่าน้องวาสนา
ครับผม
น้องวาสนาเนี่ยเพิ่นเป็นพันธุกรรมลูกของพ่อใดครับ
เป็นลูกของเจ้าแลมโบ้ครับ
ชื่อแลมโบ้มั้ครับ
ครับแลมโบ้นี่เป็นสายเพชรอุดรครับ
แลมโบ้นี่คือเป็นควายสายเพชรอุดร
ครับลูกเพชรอุดรครับ
แลมโบ้คือพ่อเพิ่นมั้ครับ
แมนครับ
พ่อของน้องวาสนาเนี่ยเป็นลูกของเพชรอุดรเลย
ครับผม
โอ้บานนี้แม่เพิ่นนะครับ
แม่เพิ่นเป็นสายป่านสุรินทร์ครับ
แม่เป็นป่านสุรินทร์
ครับเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบห้าครับ
แม่เพิ่นนี่สูงร้อยสี่สิบห้า
ครับผม
แต่ว่าเป็นสายป่านสุรินทร์
ครับผม
อืมพ่อนี่ชื่อว่าแลมโบ้เนาะ
แลมโบ้ครับ
แลมโบ้นี่เป็นลูกของ
เพชรอุดรครับ
เพชรอุดรแท้ๆเลยเห็นบ่
ครับผม
ป้าครับพี่น้อง บานนี้อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับ
สิบห้าเดือนกว่าครับ
สิบห้าเดือนกว่า
ครับผม
ความสูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวก
ครับผม
อื เบิ่งครับพี่น้อง คือจุดเด่นของสายเพชรอุดรนี่กะสิมาทางเนื้อหนังเนาะ
ครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังครับ
ความเจ้าเนื้อเจ้าหนังครับพี่น้อง
ครับผม
เสี่ยเอกอ่าเห็นความโดดเด่นในโตน้องวาสนานี่มองได้แน่ครับ
แข้งขาครับ
แข้งขาบ่
ครับเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
แข้งขาเจ้าเนื้อเจ้าหนังเอา
ครับผม
เดี๋ยวเราให้ชมแข้ง
บัก บักพร้าวใหญ่ครับ
เอือบักพร้าวใหญ่เนาะ
ครับผม
เอือบักพร้าวใหญ่เลยครับพี่น้องเบิ่งครับนี่คือเอือบักพร้าวเพิ่นเป็นควายที่เนื้อหนังดีแล้วก็เอือบักพร้าวใหญ่ ยังแบบเบิ่งย่อนๆอยู่เลยครับ แข้งขาใหญ่เนาะ
ครับผม
แข้งขาใหญ่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือหน้าตาเนาะ
ครับผม
เป็นควายที่แบบ อ่ากระดูกใหญ่เนาะ
ครับดูไงครับ
กระดูกใหญ่ นี่ครับหน้าเขา หน้าเขาใหญ่นะครับเป็นสายอ่างเนาะเป็นควายสายอ่างสายเจ้าเนื้อครับ
ขายอ่างครับ สายเจ้าเนื้อครับ
อายุคือสิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนกว่าครับ
สิบห้าเดือนกว่าเนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องสิบห้าเดือนกว่า แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นมาแล้วครับ อัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
ครับผม
อัตลักษณ์ความเป็นควายให้นะครับนี่คือตาแต้มครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนี่คืออ่องครับข้ออ่อง
ออกมัน
ชัดเจนนะครับ สายเพชรอุดรเพิ่นจะมีอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องครับ เนื้อหนังนี่คือแบบ มาแบบให้เห็นเลยเนาะ
เมียนครับมาตัวหน่อยเลยครับ
มาแต่น้อยเลยทั้งๆที่แบบว่าเป็นควายที่อายุกับบ่ทันได้หลาย
ครับผม
แต่ว่าความโดดเด่นคือเรื่องของ เนื้อหนังครับพี่น้องเบิ่งนี่คือต้นโตนะครับ เป็นควายอ่างเนาะอ่างแต่น้อยเลยครับ
ครับอ่างครับ
อ่างแล้วก็ยาว
ยาวครับ ถ่ายดีครับถ่ายดี
อ่างยาวท้ายดีเนาะ
ครับผม
นี่ครับ อ่างอ่างดีครับ คือควายอายุระดับนี้ได้อ่างนี่ ก็ถือว่ามาดีนะครับพี่น้อง แล้วค่ายดีเงาหางเบิ่งครับ เป็นควายเบิ่งครับนี่คือมือ เชือกทองคำ เห็นถึงเงาหางเพิ่นที่ใหญ่ครับ เงาหางใหญ่ หางก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ หนานี่นะครับ ใช้ได้ครับ เกณฑ์ดีมีพั่ว หางพั่วดีครับเพชรอุดรเพิ่นจะจะมาเด่นอยู่แล้วครับเรื่องของอัตลักษณ์ เงาหางใหญ่หางยาวหางพั่ว นี่ครับท้าย อยากให้เบิ่งก้อยครับบาดนี้ นี่ครับก้อยก้อยกอดดีครับพี่น้อง ก้อยกอดดี เป็นก้อยที่ ก้อยควายงามครับก้อยกอด บ่สีบ่ น่า บ่เป็นควายที่แบบว่าก้อยสีออกมาแต่ว่าเป็นก้อยที่กอดดี นี่ครับต้นโตเพิ่นครับพี่น้องให้เบิ่งรอบๆเลย รอบๆ เสี่ยเอกได้มานำเขามาโดนหรือเปล่าครับเนี่ย
ประมาณเดือนกว่าครับ
ประมาณเดือนกว่า
ครับผม
เดือนกว่าที่เขามาเนี่ยเป็นไงครับพัฒนาการเพิ่น
พนักการดีครับ
ดีเนาะ
เชื่องเลี้ยงง่าย
เชื่องกันบ่ครับ
ครับกินน้อยๆก็กลับมาแล้วครับสายนี้ไม่ต้องกินไร
โอ้ คือมันจะเป็นควายเจ้าเนื้อเนาะ
ค่อยเจ้าเนื้อครับ
เจ้าเนื้อเจ้าหนัง อืม ไอ้ตรงมองนี่เนี่ยเป็น
ฉีดยาเพิ่นครับ
ฉีดยาบ่
แมนครับฉีดยาหมอมาฉีดยาครับ
โอ้ ขนาดจะยุบอยู่เนาะ
ครับผม
ยุบอยู่ นี่ครับเพิ่นเพิ่งจะฉีดยาไป นี่ครับพี่น้องเบิ้งต้นโตเง่านะครับเป็นควายเง่า เง่าแล้วก็อ่าง เฮาคิดว่าน้ำเขามาเฮาจะ ไปร่วมงานบ่เสีย
ไปอยู่ครับว่าจะเป็นร่วมงานอยู่ครับ
ว่าจะไปร่วมงานน้ำเพิ่นอยู่บ่
แมนครับ
อืม
พอได้ไปหาพี่หาน้องครับ
พอได้ไปกับ พี่กับน้องเนาะ
ครับไปม่วนกับพี่กับน้องครับ
พอได้ไปม่วนนำกันครับกับพี่กับน้องคนฮักควายคือกันครับ
ครับผม
มาเบิ่งข้อครับนี่เฮาให้เบิ่งแบบชัดๆเบิ่งข้อข้อใหญ่ครับข้อใหญ่ข้อหนา ต้นโตครับพี่น้อง เบิ่งต้นโตอ่างนะครับ ผมเทียบแล้วเนี่ย เป็นควายที่อายุในระดับนี้ที่ว่าเพิ่นอ่างมาดีแล้วความอ่างมาดีเลย แล้วเบิ่งครับท้ายนี่ยังโด่งเลยครับท้ายโด่งท้ายสูง แต่คงจะไปได้อีกไกล เป็นควายที่อายุยังน้อยๆอยู่เลย อยากให้ชมเล็บครับบัด
เล็บสวยครับ
กีบเล็บ เล็บดีเนาะเสี่ยเนาะ
ครับพันธุ์แต่งเลยครับเล็บเดิมๆแมนครับผม
อันนี้เฮาบ่ได้แต่งแม่นบ่ครับ อืมนี่ครับพี่น้อง เล็บดีครับเนื้อหนังดี เพราะว่าเป็นการบิดของสายเพชรอุดร
เพชรอุดร บวกปานสุรินทร์ครับ
บวกปานสุรินทร์เนาะ
ครับผม
นี่ครับ ระหว่างการผสมกันของเพชรอุดรกับปานสุรินทร์ครับพี่น้อง นี่คือไทยครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งคักๆครับ ความสมบูรณ์ก็สิมาเรื่อยๆเนาะ
แมนครับผม
เพราะว่าอายุเพิ่นก็แค่นี้ได้ครับพี่น้องแค่แบบว่าปีห้าเดือน อาจสิบ่ได้แบบ เต็มร้อยแต่ว่าเพิ่นก็สิคอย น่าโชว์ความงดงามต้นโตเนื้อหนัง กระดูกแข้งขาต่างๆให้เราเห็นไปเรื่อยๆครับ เอกสยามควายงามทางเมืองร้อยเอ็ดครับ บานี้เสี่ยครับห้าพี่ห้าน้องเฮาเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นชมแล้ว เพิ่นมักนำนี่ เฮาสิแบ่งปันบ่ครับเนี่ย
แบ่งอยู่ครับผม
แบ่งอยู่เนาะ
แบ่งที่เขาครับ
แบ่งคือเก่าเนาะเพราะว่าเฮาก็
ครับผม
สมบัติผัดกันชม
ครับผม
หาพี่หาน้องเบิ่งแล้วมักนำก็สิแบ่งอยู่
กะแบ่งครับ ครับผม
สำหรับน้องวาสนานี่เสี่ยเอกคิดว่า อ่าอยากเปิดไว้อยู่ว่างใด
เปิดไว้ว่าหาขีดครับ
ห้าขีดเนาะ
ครับผม
ห้าขีดก็คือห้าแสน
ครับผม
อันนี้มองเปิดแม่นบ่
ครับมองเปิดไว้ครับ
มองเปิดไว้แต่ว่าเฮาพูดคุยกันได้อีกอยู่เนาะ
พูดคุยต่อรองกันเลยครับผม
พูดคุยต่อรองกันได้อีกอยู่ครับพี่น้องอันนี้เป็นราคาที่เพิ่นกะทางเจ้าของควายเจ้าของฟาร์มเพิ่นตั้งไว้ก่อนเพื่อให้พี่ให้น้องเฮาได้เข้ามาเล่นน้ำกัน
ครับ
เขามาเล่นเขามาเบิ่งน้ำกันครับเพิ่นเปิดไว้ที่ราคาห้าขีดเด้อครับพี่น้องห้าขีดห้าแสนหามักน้ำกันกับจังเขามาเล่นน้ำแล้วก็
ครับเขามาเบิ้งตัวจริงครับ
มาพูดคุย
ครับ
หรือสิมาขอมาต่อรองกันกับเป็นธรรมดาเนาะเป็นธรรมเนียมธรรมเนียมครับพี่น้องเบิ้งครับให้เบิ้งคักๆต้นโตนี่ครับพี่น้องเข้าดีผมเบิ้งนะครับเชือกทองคำเบิ้งแหละคือเป็นควายที่มีความเจ้าเนื้อเจ้าหนังเนื้อดีครับเนื้อคือมาแล้วล่ะอายุแค่นี้ก็ถือว่าเป็นความโดดเด่นของสายเพชรอุดรนะครับหนังหนาซาใหญ่ข้อข้อหนาครับ
ครับผม ครับวางไฟผูแล้วครับ
คือค่อยผูเลยเนาะ
<laughs> แม่นครับผมยังงานอยู่ครับ
อืม เสี่ยเอกคิดว่าความโดดเด่นหลักๆเลยมองไหนนะครับ
กะกระดูกเนื้อหนังนี่แหละครับลำตัวกับยาวครับลำตัว
กระดูกเนื้อหนัง
ครับ
แล้วก็ลำตัวมั้งครับ
ครับลำตัวยาว
ลำตัวยาว
ไว้ม้าตัวหน่อยเลยไหมครับ
อืมนี่ครับพี่น้องเบิ้งครับแล้วก็เบิ้ง smooth เนาะ
แม่นครับ
เบิ้งดีไหม
ครับ
เบิ้งดีเบิ้งแบบว่าสบายตาครับพี่น้องนี่ครับต้นโตขึ้นดีเลยครับเนื้อหนังต้นโตพี่น้องผู้สนใจก็โทรหาเพิ่นนะครับเด้ออันนี้คือเฮาบ่ทันได้แต่งหยังเนาะ
บอครับเดิมๆเดิมๆเลยครับผมเพิ่งได้มา
เล็บอิหยังเฮาก็เดิมๆเลย อืมแต่ว่าก็ตั้งใจว่างานก็สิไปเล่นกับพี่น้องอยู่เนาะ
ไปอยู่ครับไปร่วมครับ
ไปร่วมพี่ร่วมน้อง
ครับผม
ไปประกวดต่างไปหาหมู่หาพวกเนาะ
หาหมูหาพวกหาพี่หาน้องแล้วครับ
ครับ
รางวัลบ่สำคัญหรอกครับ
อืมก็ต่างไปเล่นน้ำกัน
ครับต่างเรียนน้ำกันครับผม
เพราะว่าคนหาควายเนาะ
คนหักไว้ครับ
นี่คือถ่ายครับพี่น้องหามักน้ำเพิ่นเบิ่งแล้วก็จังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อสิทักแชทมาทาง Facebook ก็ได้ครับทักแชทมาทาง Facebook หรือที่โทรมาก็ได้ครับก็แล้วแต่ว่าเฮาสะดวกทางไหนแต่ว่าต้นโตก็สิเป็นสายเจ้าเนื้อครับสายเจ้าเนื้อเจ้าหนัง นี่ครับให้เบิ่งรอบๆเลย เพิ่นเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาอยู่ที่ห้าขีดเนาะ
ครับผม
เสี่ยเอกเพิ่นเปิดไว้อยู่ห้าขีดครับพี่น้อง สมซ้ำใดก็แจ้งเขามาเล่นนำกันเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเบอร์โทรกับใต้คลิปครับพี่น้อง โอ้งามครับเป็นควาย ที่เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้ว smooth เนาะ
แม่นครับเบิ้งแล้วสมูทตี้ครับ
เบิ่ง smooth เบิ่งแล้วงามไป ทุกหม่องครับหน้าตา ข้อแข้งขา ลำโต หรือว่าท้ายหรือว่าหางนะครับ นี่ครับ นี่คือความงามของน้องวาสนา เฮาสิมา น่ะเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องแล้วก็ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมมีจักตัวครับเสี่ย
มีสองตัวครับผม
มีสองตัวเนาะ
ครับผม
ตัวแรกคือน้องวาสนา
ครับผม
ก็สิมีอีกตัวหนึ่งเนาะ
แมนครับ
ครับผม อ่าตัวนี้คือพ่อเพิ่นชื่อว่าไงครับ
เจ้าแลมโบ้ครับ
ซีแลมโบ
เป็นลูกของเพชรอุดร
แลมโบคือลูกแท้ๆเลยมั้งครับ
ครับผม
ลูกแท้ๆของเพชรอุดรเลย
ครับผม
บานนี้แม่ครับ
แม่เป็นสายป่านสุรินทร์ครับ
แม่คือสายป่านสุรินทร์เนาะ
ครับผม
ก็สิเป็นการผสมกันระหว่างเพชรอุดรกับป่านสุรินทร์
ครับผม
ก็สิออกมาเป็นน้องวาสนานี่เนาะ
น้องวาสนาครับ
นี่ครับพี่น้อง บานนี้ตำหนิเฮามีบ่พี่
ประกันตำนี้ครับ
ตำหนิบ่มีเลยเนาะ
ครับผม
นมสีเต่าบ่ครับ
ซีเต่าครับผม
เสี่ยเอกเพิ่นว่าบ่มีตำหนิได้ครับพี่ พี่น้องครับ พี่น้องเฮาผู้ สนใจครับตำหนิบ่มีเนาะ
ครับผม
ประกันตำหนิ อายุคือ
สิบห้าเดือนกว่าครับ
สิบห้าเดือนกว่า
ครับผม
ความสูงคร่าวๆครับ
ประมาณร้อยสามสิบกว่านี่แหละครับ
เอาเป็นว่าร้อยสามสิบบวกเนาะ
ร้อยสามสิบบวกครับ
โอเคครับพี่น้องครับนี่คือตัวแรกน้องวาสนาครับเดี๋ยวเราชมตัวต่อไปนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ครับบัดนี้เราชมตัวที่สองครับ เสี่ยเอกครับตัวที่สองนี่ชื่อว่าไงครับ
ซื้อปุ่มปุ้ยครับ
น้องปุ้มปุ้ย
ครับผม
ปุ้มปุ้ยนี่เป็นลูกของผู้ใดครับ
เป็นลูกสาวของล้านหาแสนครับ
พอคือล้านหาแสนเนาะ
แมนครับคมโตมากครับ
โอ้เพิ่นโค้มตัว ล้านหาแสนไว้เนาะ
ครับผม
อืมส่วนแม่เพิ่นนะครับ
แม่เพิ่นนี่เพิ่นได้เป็นสายเพชรอุดรครับ
เป็นสายเพชรอุดร
ครับผม
บานนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบแปดเดือนที่เขาสิบเก้าเดือนครับ
สิบแปด สิบเก้าเดือน
ครับผม
ความสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกครับ
ร้อยสามสิบแปดบวก
แมน
เข้าวัดมาแล้วมั้ง
วัดแล้วครับตัวนี้ครับ
ร้อยสามสิบแปดนี่คือ รับประกันให้เลยเนาะ
รับประกันเลยครับ
โอเคครับ อายุสิบแปดเดือน
ครับผม
ความสูงกันร้อยสามสิบแปด
แมนครับ
เป็นลูกของพอล้านหาแสน
เจ้า ล้านหาแสนครับ
ความความโดดเด่นครับเสี่ย
ลำตัวยาวครับ
ลำตัวยาว
วงเขาสวยหนาหนาสวยครับตัวนี้
หนาเนาะเดี๋ยวเขาชมหนาครับ
ครับ ครับหนาสวยครับตัวนี้
โอ้ หนานี่คือเป็นหนาของล้านหาแสนเลยเนาะ
ได้พอแล้วครับหนาได้พอเลย
เบิ้งนะคือ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย
แมนครับ
ตัวนี้ อ่าตัวนี้เพิ่นโค้มตัวมา
คมโตครับ
บ่มีใบมีหลอดเนาะ
แมนครับผม
ใบหลอดบ่มีแต่ว่าเฮากับเบิ้งต้นโต
ครับ แมนครับ
เบิ้งหน้าตาเบิ้งต้นโต
ครับ
นี่ครับพี่น้อง สิบแปดเดือนบ่ครับ
สิบแปดเดือนเขาสิบเก้าเดือนครับ
สิบแปดย่างสิบเก้าเนาะ
แมนครับผม
สิบแปดย่างครับสิบเก้าครับพี่น้องโอ้หนาคมเนาะ
ครับหนาสวยครับ
หนาหนาสวยครับหนาคม ล้านหาแสนนี่ที่เป็นควายที่ ให้เอกลักษณ์เรื่องของหนาเลยเนาะ
แมนครับผมลำตัว
หนานี่ ลำตัวยาวมั้งครับ
ลำตัวยาวครับสีได้ครับสี
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวเฮา เพิ่นว่าโดดเด่นคือหน้าตาแล้วก็ลำโต นี่ครับ อืม ลำโตดีครับ เป็นควาย ที่มีเอกลักษณ์ถึง ลำตัวยาวเนาะ
แมนครับ
นี่ครับพี่น้อง โอ้งามงามครับควายตัวนี้ เป็นควายสาวอยู่เลยเนาะ
ช่วยสาวฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมเนาะ
ครับยังทีทีเลยครับฟันน้ำนม
ยังทีทีอยู่มั้งครับ
แมนครับ
เดี๋ยวให้ชม หลังมันครับ นี่ครับพี่น้อง หางกะสวยดีครับเป็นพุ่มเป็นพัวดีครับ หางเป็นพุ่มเป็นพัว ก้อยสวยครับพี่น้อง ก้อยสวย เดี๋ยวให้อีกเบิ่งชมอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับ ต้นโตดีเลยเนาะ
ครับผม
เสี่ยเอกได้มาโดนแล้วบ่ครับเนี่ย
ได้มาบางสองเดือนครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้จะมาก่อนมันบ่
ครับผม
ปุ่มปุ้ยเนี่ยเขามาก่อน
เขามาก่อนครับ
อืมนี่ครับพี่น้อง หน้าตา
ครับ
หน้าตาหน้าเขาสวยเนาะ
แม่นครับนาสวยครับ
หน้าตาหน้าเขานี่สวยครับต้นโตดี
เผาใหญ่ครับเงา
เง่า หน้าบันอัตลักษณ์
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ นี่เดี๋ยวครับนี่ครับ
มี แต้มเนาะ
ครับ
มีตาแต้มแก้มจ้ำครับ
ครับอ่องกับนี้ครับ
มีอ่อง เออบักพร้าวครับบัน
เออเผากวางครับ
เออบักพร้าวกว้างดี เป็นห้างเผิงเนาะยอน
ครับผม
นี่ครับแข้งขา มีกำไล ขา หน้าหลังครับ สี่ขาเลยครับครบครับพี่น้อง
ขวนดีพร้อมครับตัวนี้
ควันดีเห็นบ่ครับ
แมงครับขวนตกสวงเลยครับ
อืม ควันดีตกส่วงกันบ่ครับ
แมงครับเกี่ยวไปเลยครับ
นี่ครับ
ครับขวน
อืมเบิ่งครับพี่น้อง ควันดีควันตกส่วงครับ นี่ครับควัน บาดนี้ห้าพี่ห้าน้องเข้า เบิ่งคลิปชมคลิปแล้วห้าเพิ่นมาค้ำ เสี่ยเอกเปิดไว้อยู่เนาะ
เปิดอยู่ครับผม
เปิดแบ่งพี่แบ่งน้อง
ครับ
เข้าเปิดไว้หลายปานใดครับราคา
เปิดไว้สองแสนสองครับ
สองแสนสอง
ครับต่อรองหน่อยครับ
อันนี้คือหมองเปิดแม่นบ่
เปิดซื้อๆครับผม
หมองเปิด ก็ยังมีหมองที่เราจะคุยกันอีกอยู่เนาะ
<laughs> มีครับผม
มีหมองเอาหมองคุยกัน โอ้พี่น้องครับก็ถือว่า เป็นควาย ที่แบบสายพัฒนาไปได้ไกลเนาะ
ครับผม
นี่คือเพิ่นกับพัฒนามาในในระดับหนึ่งละ
พัฒนามาแล้วครับ
นี่คือเพิ่นเป็นลูกของล้านหาแสนครับ นี่ หน้าตาก็คือหน้างามนะครับ ต้นโตยาว หลายส่วนที่เป็น เอกลักษณ์ของควายงามควายไทยเฮา มาแหละครับ ยิ่งเอาไปเป็นแม่บอกเนาะ
ครับผม
เป็นแม่บอก ได้พอได้ดีซะอีกนี่
สุดยอดเลยครับ
ลูกออกมาน่าจะไปได้อีก
ครับผมเพราะว่าพัฒนามาแล้วครับ
ไกลเลยเนาะ อืม เสี่ยเอกเห็นความโดดเด่นหม่องไหนนะครับ
เห็น วงเขาเหรอครับหน้าตาดับแรก
หน้าตามันบ่ครับ
ครับหน้าบ้านเขาเอิ้นหน้าบ้านสวยครับ
เป็นหน้าควายแม่เนาะ โอ้หน้าหน้าสวย
ครับหน้าสวย
เป็นหน้าควายแม่
หน้าค่อยแม่ครับ หน้าคม
หน้าคมครับ
ครับ บัดนี้สีสันก็ได้ครับ
อืม
สีสัน
สีดีเนาะ
สีดีครับ
นี่ครับสีดีครับพี่น้อง ต้นโต สีสันดีเนาะ
ครับผม
เป็นควายยังฟันน้ำนมมันบ่ครับ
ฟันน้ำนมทีทีเลยครับ
ยังทีทีเนาะ
แม่ครับประกันฟันน้ำนมใหม่ครับไว้หน่อยอยู่ครับนะครับ
ควายน้อยๆอย่างนี้ครับพี่น้อง เปิดให้ชมจักหน่อยนะเสีย
นี่ครับ
อ่าเพิ่นกับบ่ทันได้
ครับ
เรื่องเอาเป็นว่าประกันให้ได้ละฟันน้ำนมนี่
ประกัน แม่ครับประกันฟันน้ำนมให้ครับ
<laughs> ประกันว่าฟันน้ำนมแท้แน่นอนเนาะ
ครับผม
โอ้ครับพี่น้อง ลูกล้านหาแสนนี่คือ เซียนควายกะตามหาอีก
แมนครับ
อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ
ครับผม
เป็นพอพันธุ์นี่เพิ่นทรงลูกดี ลูกดีให้ลูกงามเป็นโตเก่งอีกตัวหนึ่งครับ เปิดไว้สองแสนสอง
สองแสนสองครับ
ราคานี่ยังต่อรองพูดคุยกันได้เนาะ
ต่อได้อีกครับผม
ตอนนี้สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนย่างสิบเก้าเดือนแล้วครับ
ย่างสิบเก้าเดือนเนาะ
ครับผม
นี่ครับ
ความสูงร้อยสามสิบแปดแล้วครับ
ร้อยสามสิบแปด
ครับ
บอสอะไรเป็นสัตว์หมอ
บัวครับ <laughs> แมนครับเพิ่งผมนำเขามาครับ
อืมเท่งเขากับพึ่งน้ำเขามาบอสโดนเนาะ โอ้งามเลยครับพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรหรือว่า น่า เสียใหญ่ในหัวทั้งหลายเลยครับเด้อกำลัง น่าอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์หรือว่าควายงามสายพันธุ์ดีพันธุกรรมดี มื้อนี้เอกสยาม อยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เพิ่นก็มีมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาได้ ได้ชมกันแล้วก็ เปิดแบ่งพร้อมเนาะ
ครับผม
เปิดแบ่งเปิดราคาให้นำ เปิดไว้ที่
สอง
สองแสน
สองครับ
แสนสองแสน สองแสนสองหมื่นเนาะ
ครับผม
สองแสนสองหมื่นครับพี่น้อง นี่ครับต้นโต ให้เบิ่งชัดๆเลยครับหน้าตา บ้านเฮานี่กับไอ้ โตเมืองร้อยเอ็ดนี่จักกิโลครับ
สองโลครับ
สองกิโลแม่นบ่
ครับสองกิโลครับติดเมืองละเอียดครับ
โอ้แต่ว่าทางมานี่สิออกไปทางไหนครับ
ออกไปทาง ไอ ไอบ้านดินดำไหมครับเส้นบ้านดินดำ
ออกไปทางบ้านดินดำเนาะ
แม่นครับผม เส้นรอบเมืองร้อยเอ็ดนี่แหละครับไปพาดรอบเมืองไง
อืม เส้นเส้นใบพัดนี่แหละเนาะ
ครับผม
ออกจากใบพัดมานี่จักโลครับ
บ่พอรู้ครับ
บ่พอโลบ่
แม่นเดี่ยวมาบ้านผมไหมครับ
โอ้นี่ครับพี่น้อง
<laughs> ที่อยากไฟแดงครับ
คันเฮาตรงไปนี่สิไปทางอำเภอ
อำเภอ
เชียงขวัญบ่
ร่องคำพุ่นเหรอครับ
โอ้ไปลองค่ำบ่ครับ
แม่นครับ
อืมนี่ครับ อ๋อเบอร์โทรอีกรอบนึงครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ห้าห้าสี่สองสี่ครับ
ห้าสี่สองสี่
ครับผม
นี่คือเบอร์ติดต่อเนาะ
ครับเบอร์ติดต่อครับ
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อครับบัดนี้ Facebook ชื่อว่าไงครับ
วิรศักดิ์สร้อยเสนาครับ
วีรศักดิ์
สร้อยเสนา
สร้อยเสนาเนาะ
ภาษาไทยครับ
เป็นภาษาไทย
ครับผม
นี่แหละครับมื้อนี้เฮาเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมกันอยู่สองโตเนาะ
สองตัวครับ
โตแรกคือน้อง
วาสนาครับ
วาสนา สายเพชรอุดรกับปานสุรินทร์
ครับ
ส่วนโตที่สองนี่คือน้อง
น้องปุ่มปุ้ยครับ
น้องปุ้มปุ้ย
ครับ
เป็นลูกของ
เจ้าล้านหาแสนครับ
เจ้าล้านหาแสน
แม่เป็นเพชรอุดรครับ
แม่เป็นสายเพชรอุดรเนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง หาพี่หาน้องเฮาชมแล้วหาสนใจหา อยากขอแบ่งเพิ่นนำกะจังโทรหา ตามเบอร์โทรใต้คลิปเด้อครับเด้อ หรือว่าอยากจะ ทักแชท inbox มากะ Facebook เพิ่นครับ เดี๋ยวเอาทางช่องเฮาจะคืนให้ครับ กะ หาจังไหนกะอาจจะได้ไปร่วมงาน
ครับ
ไปเล่นกับพี่กับน้องเนาะ
ไปหาพี่หาน้องเดี๋ยวน้ำพี่น้ำน้องครับ
หาพี่หาน้องครับ
ครับผม
เอกสยามพอกันกับทักทายเนาะ
ฝากท้ายนะครับขอกหน่อยๆครับฝากไปน้ำนะครับ
นะครับโอ้ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ครับ
ครับ
คนรุ่นใหม่ที่มีใจฮักควาย เข้ากันครับเชือกทองคำนะครับ
ครับผม
มาพบพอกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกอีกหนึ่งฟาร์มที่ ก็ มีความรักตรงกัน อ่าเว้านัวหัวม่วน มาพบมาพ้อกันแล้วก็มีความสุขครับพี่น้องครับ นะสำหรับมื้อนี้เนาะเสี่ยเอกเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อั
คร บ
ครับเสี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ